นี่เขาให้เงียบว่าแล้วจะดีรักษา
สวัสดียามบ่ายก่อน
เราดีเขาจะบ่ายครับ
สวัสดียามบ่ายตอนนี้อากาศประมาณสี่สิบสององศาแต่มีลมนะอากาศเย็นๆมีคุณยาย
เนี่ย ผู้วาดทูพีมาแล้วเนี่ย นั่นแหละแกวาดเต้าเบ้แกจะเงียบได้เพราะอะไร
คุณแม่นิ้งหน่องมาเลี้ยงน้ำแข็งใส
ต้องปรึกษาเนี่ย
เลี้ยงมาเลี้ยงน้ำแข็งใสคนป่วย
คุณหมอต้องช่วยให้ผมเงียบคือผมต้องการเงียบรู้ป่ะ มันแปลกนะเขาวาดเสร็จแล้วเขาเงียบนะเชื่อป่ะ
เชื่อ
เมื่อก่อนผมวาดลวดลายถ่ายเนี่ยแล้วเงียบเขาวาดจะผิดปกติอยู่เลย
วาดเส้นลายไทยเลยเหรอวาดได้เหรอ
มันจะเส้นตรงนี้เขาบอกจะเกี่ยวป่ะดูเขาว่า
อันนี้มันเส้นเคส
คือต้องต้องให้แบบที่อภิชาติเขานวดนะต้องให้หมอนวดเหยียบตรงนี้ให้หายมันจะเงียบให้เขาปรึกษาไว้กุมารเขาบอก
กุมารบอก
นะ เกี่ยวบั้นเด้ามันชำรุดนะตอนลมมอเตอร์ไซค์รถล่วง
อ๋อ บันเดาเคสกุมารบอกบันเดาเคส
แล้วมันเกี่ยวเชื่อมโยงทำให้พูดไม่หยุดนาทีแต่จะยิ่ง
อืม
ความจริงมันต้องหยุด
ต้องหยุด
ถ้าสมมติว่าหยิบ
ความจริงต้องหยุดพูดด้วย
การบ้านเสร็จแล้วนะ จนเขามีตัวเล็กในท้องแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เหมือนประตูลมเลยป่ะ
มันต้องหยุดนะผมปกติผมไม่รู้ตัวผมนะ
ตรงนี้เย็นนะแต่ว่าเป็นลมร้อนๆนะแต่ก็เย็น
มอไซค์นะให้เขารักษานี่ก็เมื่อไหร่ผมจะหยุดได้เขาบอกต้องเงียบนะ เลยกลายเป็นว่าบางทีมันเด็กเขามาผมติงตองไปเลย
อืม
ว่าเงียบไม่ได้
หยุดพูดไม่ได้
แต่เขาเข้าใจอยู่ <laughs> ว่ามอไซค์ร่วงแล้วมีผู้หญิงเป็นแบบคน
เออ อืม
นางแบมเนี่ยมอไซค์ร่วงยังหยุดพูดเลย
อยากให้หมอช่วยไหม
ก็ให้หมอช่วยรักษาผมจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมหยุดพูดไม่ได้
ที่เขาจัดได้กินผมก็กินแบบว่าให้หยุดได้ป่ะ
เออ เออ
เขาจะต้องจัดยาเลยผมบอกเขาจะต้องใช้ความคิด
ไหนบอกอาการหมอบอกอาการหมอนะผมเป็นไง
หมอนิชาจัดยาอะไรให้ผมกินก็ได้ให้ผมหยุดเนี่ย
หมอนิชาจัดยาให้ผม
ทุกทุกวันนี้ถ้าเขาเป็นยาฉีดให้ผมเนี่ย
เออ
มันจะเป็น side effect หรือเปล่าแต่ผมยังหยุดพูดไม่ได้
ยา
ยาที่ฉีดกันปวดผมเนี่ย
มันก็ต้องแบบว่า ลดความหล่ออย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าผมจะอยากจะเงียบแบบคนอื่นเนี่ยเขาเงียบได้
อ๋อ
อ๋ออยากจะเงียบ
ไม่มีอะดียาแบบนั้นอ่ะมันมันมีแต่ยาลดความหล่อ
แล้วมัน ไม่ คือวันนั้นนะผมไปถามช่วยเภสัชกรของผมแล้วมีตีว่าการจะกินยาเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเนี่ยสองอาทิตย์
อืม อืม
แต่ยาฉีดแต่ผมก็ถามว่า
มันมีเอฟเฟกต์
มันจะเป็นผลข้างเคียงประมาณสองอาทิตย์เหมือนกันใช่
เออ
ก็ได้มันหลายอาทิตย์แล้วผมยังหยุดไม่ได้ไม่คือผมจะให้หมอรักษา
เออ
อ่ะกินกิน
เออ
หมอ
หยุดพูดหยุดพูดแล้วกิน
คือเออใช่
ก็ก็นี่ไงก็เขาต้องการยาเขาหยุดพูดไม่ได้
คือที่
อ่ะหยุดพูดหยุดพูดพี่เอกหยุดพูดห้ามพูดอ่ะกิน
มอร์ฟีน
อ่ะกิน
อืม
ห้ามพูดห้ามพูด
ไอ้ที่
หยุดพูดอ่ะกินกิน โอเค
ไอ้ที่มอร์ฟีน
ไม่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 พูด
อืมครับ อืม
ห้ามพูดกินก่อนกินให้หมดถ้วยก่อนแล้วค่อยพูด
เออหยุดพูดกันหยุดพูดกันหนึ่งกินกินกัน
โอเค
เดี๋ยวมีปัญหา
ห้ามพูด กินไป
อ่ะเงียบห้ามพูดห้ามพูดแป๊บนึงกินให้หมดห้ามพูดเลยเงียบ
พี่เอกเคี้ยวด้วยแล้วค่อยกลืนแต่ห้ามพูดนะหามพูด
อืม้
เดี๋ยวหมอนิชาช่วยเอง
อืม
อะไรติดปาก
อืม
ถูกยัง
เห็นกันใช่
ให้กินก่อนกินให้หมดก่อนแล้วค่อยเช็ดทีเดียว
ห้ามพูด รสยังไงน้ำก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะ
อืม
แล้วหัวเหอไปมุดอะไรมาวะ
นะก็ไม่ให้เขาพูดพี่ยังจะไปถามอีก
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง
อืมอืม อืมอืม
พี่เอก กิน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 ก่อนกินก่อนหยุดพูดหยุดพูด
เป็นอะไรแบบหงุดหงิดมากถ้าไม่ได้พูดอะ
เครียดยัง เครียดยัง <laughs> เครียดยัง
มันเป็นอะไรแบบ
เราเครียดแล้วใช่ไหม
เครียดมากอะ
พอไม่ได้พูดเลยเครียดแล้วฮะ
เส้นสมองมันจะแตกอะถ้าไม่ได้พูดนะ เหมือนเส้นสมองมันจะแตกอะมันจะระเบิดด้วย
อ่ะเงียบเงียบเงียบโอเคเงียบเงียบ อ่ะกินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดนะ โอเค
อืม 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 เอาอุ่นนะ
ไม่ไหวอะ อิ่มยัง
อืม ไม่พอ ฝาก
กายอยู่นะเดี๋ยวสมุนให้ อยากจะฝากบอกอะไร เอฟ ซี ไหมเดี๋ยว อยากจะฝากบอกอะไร เอฟ ซี ไหม มาก็
อ่า
อยากฝากบอกอะไร เอฟ ซี ไหม ว่าถ้าผมถ้าผมหยุดพูดได้
อ่านะครับ
ฝากเลยฝากเลย
ญี่ปุ่นนะ日本
ภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นก็ได้
日本語รังกฤษนะ日本あのあのいえじゃなくてคือคือแบบ เจ็ดนี่โอเค ภาพ ที่สอง two thousand
ถามจริง
เยน
อยากหยุดพูดเหมือนเหมือนคนอื่นไหม
แต่ว่า
เอกคงอยากหายเป็นปกติเหมือนคนอื่นไหม
ถ้าทำให้ผมหายหยุดพูดได้ หายพูดได้
อืม
ถ้าทำให้ผมหายหยุดพูดได้คุณได้รางวัลสองพันกว่าเยน two thousand
ถ้าใครทำให้เอก
ใครให้ใครให้
hundred per เยน
ใครให้อ่ะ
ถ้าใครทำให้เอกคุงหายหยุดพูดได้เอกคุงให้ไหร่
ผม สตูดิโอ โวเดลเลียมเนี่ยเขาจะให้
อ่ะ
โวเดลเลียม
บอกเลยถ้าใครทำให้ผมหยุดพูดได้
โวเดลเลียมเนี่ยเขาจะให้
จะให้เท่าไหร่ให้รางวัลเท่าไหร่
สองพันห้าร้อยเยน
สองพันห้าร้อยเยน ถ้าทำให้ผมหยุดพูดได้นะ
ใครทำไมใครวะ
อืม
ภาพนี้ก็ได้รางวัล
เออใครจะได้รางวัลมาดูดิ
คือภาพที่ผมถ่ายเนี่ยจะได้รางวัลแล้ว
อ่า ว่าใครจะได้รางวัลสองพันห้าร้อยเยน
ทีนี้ว่า เขาให้ผมวิจารณ์เนี่ยว่าจะมีสาวไชน่าเนี่ยเขาให้วิจารณ์ว่า กับสาว นั่นเนี่ยเราจะไปวิจารณ์อยู่เรื่องนมเนี่ย แล้วเลยมา เขาให้วิจารณ์ตอนนี้ว่าใครเต้าสวยกว่ากัน เขาเลยบอกว่า
ไปไปละพักผ่อน
เออพักผ่อน
พักผ่อนนะขอให้จริงเดี๋ยวผมขอขอขอไปพักผ่อนหน่อยนะ
เดี๋ยวต้องทำงาน ต้องทำงาน เออพักผ่อนนี่เข้าข่ายคือว่า
แยกย้ายกินอิ่มแล้วพักผ่อน
หมกมุ่นต้องให้พักผ่อน
อะไรพักผ่อน
ผมเขียนว่าตอนนี้ว่าพี่จำได้มาก
อ่ะเมื่อกี้บอกแค่นะมีรางวัลใครทำให้ผมหายใช่ไหม
มันมีวิธีให้ผมหายพูดเนี่ย ถ้าทางทางสตูดิโอ เอ วัน เนี่ยเขาจะให้ สองพันห้าร้อย กว่าบาทบลีก
สองถ้าใครทำให้ผมหยุดพูดได้
แต่ สองพันห้าร้อยกว่าบลีกแต่ถ้าแต่ถ้าค่าค่าเงินเยนเนี่ยจะเป็นประมาณว่า
จะมีรางวัลให้ให้เท่าไหร่
สองพันห้าร้อย กว่าบาทบีกนะ
ใช่
ถ้าค่าเงินเยนเนี่ยจะประมาณ สองแสนห้าพัน เยน
โอเค
โอเคสองพันห้าพันเยน
ถ้าใครทำให้ผมหยุดพูดได้ใช่ไหม
คุณจะได้จากนั้นอ่าพี่ให้นะ
ถ้าใครทำให้ผมหาย
สองพันห้าร้อย กว่าบาทบิต
อ่าจะเป็นรางวัลของคุณใช่ไหม
เป็นค่าเงินไทยนะ
อ่าโอเค
แต่เราคิดเสร็จแล้วว่าเป็นสองแสนห้าหมื่นกว่าเยน
โอเค
ไม่แพงนะเป็นสองพันเออนั่นแหละเงินเออรวยแล้วเออรวยรวยรวย
ไม่แพง โอเคสาธุบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะ พักผ่อนนะ
เออรวยแล้ว